ลูกสาวเพิ่นแข้งขายาวนะครับฮ้อยแซม
ครับผมครับ คือเมียเลยครับยาวได้เมีย
บั้นท้ายเต็มแล้วเนาะ ป้ากระดูกแข้งขาเพิ่นพี่น้องยาวๆนะครับ คนน้อย2 เดือนที่ครับ
ครับผม
ตัวแม่พร้อมเนาะ
ตัวแม่ครับผม
สาวน้อยลูกตัวไหนครับคือวันดีแท้
ลูก เบิ้มพันล้านครับผม
ป้าเนื้อหนังเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับ
ป้าเนื้อหนังตุลุอีหลีนะครับ
คิงดีครับควายน้อยตัวนี้
เดี๋ยวหน้าตาเพิ่นนะครับ ป้าหน้าตาเพิ่นพี่น้องตาแต้มใหญ่ดีๆนะครับของกระโหลกใหญ่นะครับ
ครับ
คอหนาแข้งขาใหญ่เนาะห้อย ครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่องานนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับให้พวกผมทางทีมงานช่องแสวงฟาร์มนะครับ ไปถ่ายคลิปนะครับเปิดราคาควายนะครับหรือไปถ่ายคลิปเปิดฟาร์มเปิดคอกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อนะครับพี่น้อง 098-163-5657 นะครับเป็นเบอร์โทรของบ่าวต้อมนะครับพี่น้อง ID ไลน์ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยครับหรืออีกช่องทางหนึงนะครับพี่น้อง ช่องทาง Facebook นะครับก็จะเป็น ต้อมวิชัยนะครับ ก็จะมีทั้ง3ช่องทางนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับบ่าวต้อมนะครับได้มาถ่ายคลิปเปิดราคาควายให้ทั้งพี่น้องนะครับได้มาชมกันนะครับได้เลือกซื้อหาได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับพี่น้อง แต่คลิปนี้นะครับไปสอบถามกับเจ้าของนะครับเจ้าของเพิ่นจะเปิด ตัวใดแน่ราคาละเอียดเป็นยังไงนะครับ ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับไอ้แนะนำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้รู้จักจากได้หน่อยนะครับ
ผมฮ้อยแซมครับอำเภอสีชมพู บ้านโคกกุงมื้อนี้มาเปิด ควายยาวๆสูงๆ142ครับมี
ครับ
สองโคมกับผูหนึ่งครับผม
ไอ้ขอเบอร์โทรในการติดต่อนะครับ
0870386022ครับ
ครับเดี๋ยวเอา ละเอียดของแม่แรกก่อนเลยเนาะ
ครับผม
แม่แรกนี่ เพิ่นมีเชื้อสายบ่ครับ
ควายไทยเขานี่แหละครับผม เป็นสายป่านสุรินทร์
เพิ่นยาวเนาะ
สูงมันยาวครับ
ยาวครับ
สูง142บวกลบลูกสาวกับยักษ์ชัยภูมิครับผมได้ลูกสาว
โอ้ลูกสาวนะครับจากเดือนแล้วครับลูกสาว
2 เดือนนิดๆนะครับผม
เพิ่นมีอาการเป็นสัตว์ไปครับ
ตอนนี้ยังครับผม
ยังเนาะ
ครับผม
จุดเด่นเพิ่นมีความสูงความยาวเนาะ
ครับจุดเด่นความสูงความยาวหน้าเขาก็เปิดครับผม
ครับ แข้งขาเพิ่นยาวเนาะครับ
ครับแข้งขายาวดีครับผม
เดี๋ยวขอเบิ่งใกล้ๆนะครับ
ครับผม
ลูกสาวเพิ่นแข้งขายาวเนาะครับฮ้อยแซม
ครับผมครับ คือเมียเลยครับยาวได้เมีย
บั้นท้ายเต็มแล้วเนาะ ป้ากระดูกแข้งขาเพิ่นพี่น้องยาวๆนะครับ คนน้อย2 เดือนที่ครับ
ครับผม
ตัวแม่พร้อมเนาะ
ตัวแม่ครับผม
โอ้ได้การเลยนะครับฮ้อยแซม
ลูกตัวเมีย ครับผมครับ
โอ้คักอยู่ครับแม่
หางลามเลยเขาเด้อครับ
เพิ่นก็
หาง
ครับ แม่เพิ่นกับความสูงความยาวได้แล้วเนาะ
ครับผม
หางยาวพร้อมนะครับหางยาวหางลึกนะครับ ลูกสาวเพิ่นนี่แล้วครับ เด็ดนะครับฮ้อยแซม
ครับผมลูกสาวเก้งครับตัวนี้ ให้ลูกเด็ด
งามๆแบบนี้เปิดหลายปานใดครับ
เปิดไป55,000ครับผมต่อรองได้ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
ป๊าดพี่น้อง ราคานี่ตะกี้บ่ได้เลยครับ ตะกี้เท่าไหร่ครับฮ้อยแซมแสนกว่าเนาะ
ก็แสนกว่าแล้วครับสูงป่านนี้ครับได้ลูกสาวป่านนี้ <laughs> สายป่านสุรินทร์ครับผม
<laughs> เนาะลูกงามปานนี้เนาะ วันนี้เปิดไว้แค่50,000กว่านะครับ พี่น้องสู้เท่าใดไหวเท่าใดก็ค่อยมาสอบถามกับฮ้อยแซมเบิ่งนะครับ พี่น้อง ก็จะเป็นในราคาแบ่งปันกันเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
ยาวนะครับ พี่น้องบอกเลยนะครับยาวแข้งขายาวนะครับ หน้าตาเพิ่นงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอทวนละเอียดอีกสักรอบครับฮ้อยแซม ตัวนี้ความสูงครับ
สูง142บวกลบครับผม ลูกสาวกับ ยักษ์ชัยภูมิ
ครับ
ลูกสาว2 เดือน
เชื้อสายแม่เพิ่นมาจากไหนครับ
สาว แม่สายป่านสุรินทร์ครับผม
ราคาเปิดไว้ครับ
55,000ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองหน่อยครับผม
ครับ เดี๋ยวขอเบอร์โทรซ้ำอีกทีนึงนะครับ
0870386022ครับฮ้อยแซมครับ
ครับผมตัวนี้บอกเลยนะครับ พี่น้องเด็ดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ราคา50,000นะครับ55,000นะครับ สามารถต่อรองได้อีกนะครับ อ่ะไปเบิ้งตัวไม้ครับฮ้อยแซม ครับแม่นี่เป็นแม่ที่สองเนาะฮ้อยแซม
ครับแม่ที่สองครับผม
นะครับ
สาวน้อย
สาวน้อยลูกตัวไหนครับคือวันดีแท้
ลูก เบิ้มพันล้านครับผม
ป้าเนื้อหนังเพื่อนนะครับ พี่น้อง
ครับ
ป้าเนื้อหนังตุลูอีหลีนะครับ
คิงดีครับควายน้อยตัวนี้
เดี๋ยวหน้าตาเพื่อนนะครับ ป้าหน้าตาเพื่อนพี่น้องตาแต้มใหญ่ดีๆนะครับของกระโหลกใหญ่นะครับ
ครับ
คอหนาแข้งขาใหญ่เนาะห้อย
ครับผมครับคิงดีหนังหนาคอเข่าคอแล้วครับผมคอหนาดีครับลูกเบิ้มตัวนี้
คืออ้วนดีนะครับเพิ่นกินอาหารบ่
กินยากับฟังเนี่ยครับผมกินยาเก่งครับ
เนาะ อ๋อเพิ่นเป็นพันธุกรรมของเพิ่นเนาะ
ครับผม
เพิ่นเกิดจากแม่ไงบ่ครับ
แม่สูง139นี่แหละครับ39 40นี่แหละครับผม
เราเพิ่นให้ลูกดีเนาะ
ให้ลูกดีครับผม
อายุความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
อายุ15 เดือนความสูง129บวกลบนี่แหละครับผม
ครับ
สายพัฒนาครับผม
ป้าพี่น้องควายน้อยตัวนี้เป็นควายเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ กระดูกแข้งขาดีดีพี่น้อง ราคาเปิดไว้แพงบ่ครับ
หางยาวหางล่ามดีครับครับผม
ราคาเปิดไว้แพงบ่
เปิดไว้37,000ครับผมต่อรองได้อีก
37,000 เนาะ
ครับผม ลูกสาวบึ้มพันล้าน
เฮ้ยพี่น้อง ป้าขนาดบ่กินอาหารเด้พี่น้อง หน้าหนังเพิ่นดีดีนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำคอสามอ่องเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ว้าควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง หัวนมครบบ่ครับ
ครบครับสี่เต้าครับผม
เนาะหางยาวหางลึกเนาะครับ
ครับผม
ฟ้าสอนเนื้อหนังเพิ่นนะครับ พี่น้องเนื้อหนังดีดีนะครับ กระดูกเพิ่นใหญ่อยู่ด้วยครับแข้งขาเพิ่นนะครับ ฮ้อยแซมว่าจะใหญ่ไปหนาอยู่เนาะ
ใหญ่ไปนาครับยังควายน้อยอยู่
ค่อยหน่อยอยู่นะครับ
เนื้อหนังดีครับควายซี่ให้ลูกเก่งครับเนื้อหนังดีครับผม
แม่นบ่ครับ เพื่อนจะมีความหนาความลึกเนาะนะครับ
ครับผมได้
เป็นควายเรื่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ
แม่นได้สายพอครับ
โอ้งามงามครับมักน้ำยูนะครับ เดี๋ยวขอทดละเอียดอีกรอบครับฮ้อยแซม
ลูกเบิ้มพันล้าน ลูกสาวตัวนี้อายุ15 เดือนครับผม สูง129บวกลบนี่แหละ แม่ก็สูงบ่หลายนะครับ
ราคาครับ
แต่ให้ลูกเด็ดครับ ให้ลูก
แม่เกิดจากแม่สูงหลายปานใดครับ
139นี่แหละครับผม บวกลบ แต่ให้ลูกเด็ด ให้ลูกคิงดีครับผม
ราคาด้วยครับ
37,000ครับผม
ครับผมโอเคครับมักน้ำยูครับฮ้อยแซม
ครับผม
มักเนื้อหนังลำตัวเพิ่นนะครับ ราคากับบ่แพงปานใดนะครับ พี่น้องพี่น้องก็ลองสอบถามต่อรองกับฮ้อยแซมเบิ้งนะครับ พี่น้องสูงเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ก็คอยมาโทรมาคุยกันเนาะ
ครับผม
ครับ มีอีกบ่ครับ
มีอีกอยู่ครับผม
ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวไม้ครับ มานะครับ พี่น้องมาต่อกับคมที่3เนาะฮ้อยแซมเนาะครับ
ครับ
รายละเอียดครับ
ควายแม่นี่เป็นควายลูกแรกครับ สูง133จับเลือดลอยครับผม
โอ
สายพัฒนาครับผ้มนี่
สายพัฒนาเนาะ
ครับผม
หางดอกนะครับของแท้นะครับ
ครับ
พี่น้อง
ของแท้หางดอก
จับหางดอกเนาะของแท้นะครับ แม่เพื่อนเป็นลูกแรกป่ะครับ
ครับได้ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นสัตว์และล้อผสมครับผม
อ๋อลูกเพื่อนตัวเมียตัวผู้ครับ
ลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวเมีย
ครับ
โอ้ดีครับตัวขางยาวดีครับนะ
ครับครับครับ
ไล่มาเบิ้งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพื่อนก่อนครับ พี่น้อง
ควายลูกแรกครับ
เพื่อนมีความเชื่องบ่ครับ
เชื่องครับ ผู้ใดว่าให้มันได้มาเลี้ยงมันเชื่องเลยครับควายหมูนี่ครับ
เนาะ ว่าปกติก็เพิ่นก็ว่าให้ๆนะครับ พี่น้องแต่ว่าผมเป็นคนต่างหน้าก็บ่ได้มีอาการดุร้ายนะครับ
ครับ
โอ้ลูกสาวเพิ่นบ่ครับนี่
ครับลูกสาว3 เดือนครับผม
โอ้แข้งขายาวนะครับ
ครับพลังน้ำนมดีนะครับควายสายต่างสิ
เนาะ ควายประเภทนี้เพิ่นน้ำนมดีนะครับ
ครับผม
เอาไปพัฒนาเนาะ
แมนแมน
ลูกสาว3 เดือนนะครับ แม่เพิ่นกำลังเป็นสัตว์เนาะนี่เนาะ
ครับเป็นสัตว์ล้อผสมแล้วครับผม
น่าจะให้ลูกดีนะครับ พี่น้องเบิ่งลูกแต่ละตัวแล้วแข้งขาเพิ่นยาวดีนะครับนี่ครับอ้วนดีพร้อมนะครับ ราคาเลยครับ เปิดไปหลายปานไหนครับ
35ครับผม35,000ครับผม
ต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองได้คือเก่าครับผม
ได้เนาะ
ครับผม
ได้หลายปะครับ
ก็โทรคุยกันครับ
<laughs> ซื้อเท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ก็ค่อยโทรกันเนาะ
ครับ
นะครับ
มักจังใดโทรมา ต่อรองกันได้ครับผม
ถ้าเกิดพี่น้องมักนะครับ คือจะเป็นควายสายจับนะครับ พี่น้องนี่นะครับ ฮ้อยแซมก็เปิดไว้ในราคา 35,000 นะครับพี่น้อง
35,000
ถ้าเกิดพี่น้องมักในสายนี้ก็ค่อยโทรสอบถามต่อรองกับฮ้อยแซมเบิ้งนะครับ แม่ลูกตัวเมียนะครับ พี่น้องก็เอาไปทับเอาไหมเนาะ
ใส่ควายไทยบ้านเฮานี่ลูกเก่งนะครับผม
ลูกเก่งเนาะ
ครับผมให้ออกไทย
เพิ่นจะเด่นเรื่องน้ำนมนะครับ พี่น้องเบิ่งการทรงลูกเพิ่นนะครับ แข้งขายาวสูงมาก่อนเนาะ
ครับผมได้สายทั้งแม่นะครับเลือด
เนาะ
จับลอยครับ
ครับ
เน้นความสูงกระดูกโครงสร้างแต่ควายนี่ยังควายสดๆอยู่ครับควายลูกแรกมันไม่ได้ไงปานใด
อ๋อ ครับ เป็นเรื่องอยู่พี่น้องกับราคากับบ่ได้แพงปานใดก็สามารถต่อรองกันได้นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องมักในสายนี้นะครับป่ะฮ้อยแซมไปเบิ่งตัวใหม่ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ป่ะครับเนี่ย
ครับพ่อพันธุ์ครับผม
ป้าก็สูงไงเลยครับ
ครับครับ
อืม
มันอยากตื่น <laughs> มันอยากตื่นอยู่มือนี่
เพิ่นมีเชื้อสายมั้งไหนครับเนี่ย
เป็นสายสร้างอุดรครับผม ตัวนี้
ตัวพ่อเพิ่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้มันสูงเนาะสูงยาวเนาะครับ
ครับผม
ว้าสูงยาวนะครับ พี่น้อง ความสูงหลายปานใดครับ
สูง150ครับผม
เต็มเปี้ยเลย
ครับผม
เพิ่นเรียนเรื่องอย่างครับความสูงความยาวบ่ครับ
เด่นความสูงโครงสร้างครับผมเหมาะเอาไปคุ้มฝูงควายไทยบ้านเฮาครับผม
โอ้ ราคานะครับ เปิดแพงบ่
ราคาบ่แพงครับ53,000ครับผม
53,000นะครับต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
โอ้พี่น้องเพิ่น
เหมาะเอาไปคุ้มฝูงนะครับนี่
ครับ เพิ่นเห็นกันนะครับ ก็เลยบ่ค่อยนิ่งแน่นะครับ ราคา 53,000นะครับ กระดูกแข้งขาเพิ่นดีดีนะครับ พี่น้อง
เล็บกลมม้นดีครับผม
ครับ
แข้งขาใหญ่ดี
มาไปแซมจุงไปเลยครับ จุงไปเลยค่อยผูยุ่มกันนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เลยสนใจกันนะครับ ครับโอเคครับ โอ้เพิ่นขอเบาดีเนาะให้แซมครับ
ครับผม
ยกคอดีๆนะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงนะครับ พี่น้องมีแม่พันธุ์หลายๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับ พี่น้อง
ผู้ใดมีแม่พันธุ์น้อยๆเอาตัวนี้ไปใส่เลยครับลูกนี่แตกเลยครับผม
ครับ ลูกนี่สูงยาวเลยเนาะ
ครับได้โค้งสร้างครับผมนี่อยากค้นแนนพ่อเพื่อผู
มันเห็นกันครับพี่น้องควายผู้สองตัวยุ่มกันนะครับ เอาขอทดละเอียดครับ
สูง150ราคา53,000ครับผม
ครับ
ต่อรองเลยด้วยครับพี่น้อง
ความสูง
150ครับ
150
สูงได้อีกเลยครับนี่
เพิ่นอายุหลายไปเลยนะครับ
3 ปี
อายุ 3 ปี
ครับผม
อ๋อครับพี่น้องมักกะลองสอบถามกับฮ้อยแซมเบิ้งนะครับ พี่น้อง
ก็ฝากด้วยนะครับ ผู้ใดต้องการพ่อพันธุ์คุ้มฝูง พัฒนาได้โครงสร้างน้ำนม ผู้ใดมีปัญหาว่าโครงสร้างน้อย เนื้อหนังบ่ดี เอาควายลูกผสมลูกกระทบนี่ไปครับ
ครับ
ไปคุ้มฝูง
ครับผมผู้ใดที่มีปัญหาทับเทียมบ่ติดเนาะ
ครับผม
ติดยากเนาะเอาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงไปไว้นะครับ พี่น้องฮ้อยแซมก็เปิดไว้ในราคา55,000บ่ครับ
53,000ครับผม
53,000นะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องใหญ่ได้อีกด้วยนะครับเนาะ
ครับยังไงได้อีกครับผม
เพิ่นได้ความยาวพร้อมแล้วครับ
โค้งสร้างขาเล็บกลมมุนดีครับผม
ครับ อ่ะคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเนาะฮ้อยแซมครับ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ผมหมอต้อมและฮ้อยแซมนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ